ดูเสือกันครับ ดูเสือกัน ดูเสือนี่ก็ต้องต้องดูตั้งเล็กๆนะครับ เราควรคัดเลือกสายพันธุ์ตั้งแต่เล็กๆคัดคัดเลือกสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ที่มันสี สีค่อนข้างจะนิ่ง แล้วก็สีดีกว่า คัดลายควรคัดตั้งแต่เล็กเหมือนกัน ไม่มีว่าเสือโตมาแล้วจะสวยครับ เขาจะสวยเขาก็จะสวยตั้งแต่เล็กๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาคัดคัดปลาก็ ใส่ใจนิดนึง อย่าเห็นว่าปลาถูก ปลาถูกอะมีเยอะ แต่ปลาสวยจริงๆอะ ค่อนข้างจะโฟกัสนิดนึง มาดูครับ เราเลือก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 ปลาเลือกยังไงครับ วิธีการเลือกปลานะครับดูทรงนะครับ ดูลายก่อน อันแรกอันดับแรกเลยคือดูดูลายก่อน ดูลายไงก็ได้ให้ให้ครบ ให้เส้นเส้นนะให้เส้นสร้อยหน้า เห็นไหมสร้อยหน้าสร้อยครบทุกเส้น สร้อยหน้าสร้อยกลางสร้อยหลังคืออย่าให้มัน อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรให้มันสมบูรณ์เราเลือกปลาให้สมบูรณ์แต่เล็กๆเวลาโตมามันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ การที่เราเลือกปลานี่มันจะก็โฟกัสอีกนะว่า เราเลือกปลา ให้มีเส้นครบแล้วเนี่ย อันที่สองคือต้องสร้อยต้องหนาด้วยสร้อยก็คือเส้นหนาด้วยนะ แม้กระทั่งลาย ลายต่างๆลายลายเส้นลายเส้นคาดเนี่ยคาดกลาง หรือว่าแทบทุกเส้นเนี่ยนะครับมันต้องแบบมีความหนาอย่าเลือกเฉพาะ ว่าเส้นครบอย่างเดียวนะครับอันที่สอง ต้องเลือกให้หนาด้วย เวลาโตไปหรือว่าเราเลี้ยงอ่ะมันจะไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาคือถ้าเป็นเสือตอร้อยละเก้าสิบ แบบเนี้ย เอ่อมันไม่ได้สวยแบบนี้ทุกตัว เราควรโฟกัสนิดนึงอ่าราคาพวกนี้อาจจะสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเราเรายอมเสียเราก็ยอมเสียตั้งตั้งแต่เล็กๆดีกว่ามันก็จะจะถูกกว่าแต่ว่าถ้าสมมติเราไปจบที่โตเลยเนี่ยแล้วแบบลายนาๆอย่างเงี้ยมันก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกราคามันก็จะอัดอัด มันก็จะแพงขึ้นกว่านี้อีก เล็กๆนี่ก็คัดได้ก็คือในในเสียในในในหลักพันวันอย่างนี้ดีกว่าผมใช้คำว่าหลักพันดีกว่า จาก ตัวอื่นๆเนี่ยก็คือหลักร้อยหลักร้อยที่ว่า ห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยอะไรเงี้ย พวกนั้นก็เส้นครบเหมือนกันแต่ว่า เส้นเส้นใต้ท้องก็อาจจะเป็นแหลม อาจจะเป็นลายเขี้ยวแหลมสวยอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงในการเลี้ยงจริงๆแล้วเนี่ย มัน เสือพวกนี้มันกินเก่ง แล้วจะขยายตัวได้ได้ได้ง่ายกว่า เล็กๆเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแบบนั้นมาเนี่ยไซส์ประมาณสัก อาจประมาณสักประมาณหกเดือนเราก็เห็นละลายก็จะเริ่มห่างเริ่มห่างลายใต้ท้องก็จะเริ่มห่างลายสร้อยก็จะเริ่มห่างลง นะถ้าเราได้แบบหนาๆมาก็คือปัญหานั้นอาจจะอาจจะมีแต่ว่าอาจจะช้าช้าลง อันดับสามคือถ้าสมมุติเราเลือกเราเราเลือกแล้วเนี่ย ก็จะมาโฟกัส ต่ออันต่อไปคือตาตานี่สำคัญนะต้องดูตาดำตาอะไรให้เรียบร้อยการว่ายลักษณะการว่ายองค์ประกอบ องค์ประกอบของครีบ ของครีบของหาง อ่า เนี่ยต้องให้ครบ ถ้าเรา มีสามสิ่งนี้แล้วเนี่ย ก็ถือว่า เบื้องต้นก็จะสวย เรายังไม่ต้องไป คาดหรอกว่าตัวนี้ทรงกว้างนะไอ้ตัวนี้หน้าหัก ถ้าองค์ประกอบพวกนี้ครบแล้วเดี๋ยวเขามาเองครับไอ้พวกหน้าหักอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราเราเลี้ยง เราอัดอาหารยังไงการการกินการการ การเปลี่ยนน้ำยังไงการเลี้ยงดูยังไงระยะยาวพวกนี้เราก็ต้องมาโฟกัสอีกทีหนึ่ง ดูลายให้ครบ ดูลายให้หนาดูตาสดใสดูองค์ประกอบ ครีบ องค์ประกอบ body ให้ครบท่านี้ครับ หลักการเลือกเสือเบื้องต้นนะเล็กๆอย่าอย่าไปเห็นแก่ของถูก ของถูกก็เยอะแยะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไร เหมือน เหมือนของของเซลล์อะของถูกอะเขาจะมาขายก่อนแต่ตัว แต่ตัวที่มีราคามันแพงเนี่ยเขาจะมาปล่อยที่หลัง เขาจะขายของถูกหรอก โอเคครับพบกับสุเชษฐ์เสือตอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เบื้องต้นครับเบื้องต้นวันนี้มาบอกแค่เบื้องต้นครับ